วัสดีค่ะวันนี้จะมา จัดกระเป๋ากัน อันนี้ ถ่ายรอบสองนะโอเคไหมโอเคค่ะ เริ่มอย่างแรกจะมาจัดกล่องดินสอก่อนอันนี้จะเป็นกล่องดินสอซิงเกิลนะคะข้างหลังเป็นนี้ เราจะมาจัดกันนี่นะ เปิดก่อน อันแรกนะคะจะเป็นตัวนี้นะ อันที่สองเป็นตัวนี้ อันที่สามเป็นตัวนี้ โอ้ สับนิดนึงโอเคค่ะ แล้วตรงนี้จะใส่เป็นยางลบนะคะ ยางลบเป็นอันนี้ ซึ่งคลิปนี้หาไม้บรรทัดไม่เจอนะคะคลิปนี้ก็เลยจะยังไม่มีไม้บรรทัด นะคะ ข้างหลังก็เป็น เดี๋ยว อ๋อเจอแล้วค่ะทุกคน ข้างหลังก็เป็นอันนี้นะคะเป็น ไส้ดินสอแล้วก็มี กรรไกรนะคะ ใส่ไป โอเคค่ะ กล่องต่อไปจะเป็นตัวนี้ ดี ไอ วาย เอ ตัวนี้เขียนชื่อไว้ด้วยแบบเอาลูกปัดมาติดชื่อนะคะ นี่ จะเปิดกัน โอเค อย่างแรกช่วงนี้จะใส่เป็นสีไม้นะคะ ใส่ได้เยอะมากๆเลยนะ ใส่ปากกาไปด้วยจัดเส้นหนึ่งอันนะคะ อีกหนึ่งอัน ก็กาวแล้วก็ลิควิดค่ะ ใส่ไปก็ปิดปุ๊บ อ่ะ งั้นเราไปเริ่มจัดกระเป๋ากัน คลิปนี้หนังสืออยู่ตรงนี้นะคะ อันนี้คือกองหนังสือนะ ซึ่งคลิปนี้ยังจะไม่มีนะ เดี๋ยวมาต่อให้คลิปหน้า อันนี้จะเป็นหนังสือการ์ตูนนะคะ ที่ชอบอ่านมากของดีคอมิกนะ ต่อไปจะเป็นสมุดเปล่าที่เพื่อนให้มานะคะ นะ ต่อไปสีออย นี่เลย ใส่ลงไป ต่อไปนะคะจะเป็นตัวนี้นะคะ ใส่ไป เราว่าของดินสอใส่ช่องที่เราใส่หนังสือดีกว่าช่องหน้าเราค่อยใส่ ลืมกระเป๋าตังค์นะทุกคน กระเป๋าตังก็จะเป็นตัวนี้นะ ไม่ใช่อันนี้นะทุกคน อันนี้กระเป๋าสะพายแล้วนะ กระเป๋าตังค์ไม่ได้ใหญ่แค่นี้นะ มีขนมด้วยแล้วก็ กระเป๋าตังค์จะเป็นตัวนี้ค่ะ นี่นะ แมสนะคะ นี่นะ ข้างในจะเป็นแบบนี้นะคะ ข้างนอกก็จะมีอันนี้ เคยรีวิวไปแล้วไปรีหาดูได้ เราจะใส่ไปช่องหน้านะคะ มาคุยของในกระเป๋ากันต่อ มีสกุชี่นะคะ เอาไปด้วยอีกหนึ่ง นะ เอาไปด้วย อันนี้ไม่ได้แอบเล่นตอนเรียนนะ เล่นตอนคาบว่างนะคะ ก็ของของมิกแล้วก็อันนี้นะ เอาไปไปแบบวาดรูปเล่นอะไรประมาณนี้ ต่อไปก็จะเป็นกล่องดินสอซิงเกิลนะคะ ใส่ไปข้างๆเลย นะคะ เดี๋ยวไปดูของในนี้ก่อนขาดอะไรอีก กระดาษทิชชู่เปียกนะคะทุกคน อันนี้เป็นแมสพกไปด้วยนะ เพราะว่าช่วงนี้โควิดกำลังระบาด ซึ่งใกล้เปิดเทอมแล้ว ซึ่งครูให้หยุด ทำไมครูไม่ให้หยุดก็ไม่รู้ นะ ทำไมครูไม่ให้หยุดก็ไม่รู้ ห้ามดราม่านะ เพราะว่าจริงๆอะ เราไม่อยากไปโรงเรียนไง เราก็เลยอยากให้ครูหยุดนะคะ อันนี้จะเป็นขนมนะ ก็ประมาณนี้ค่ะสำหรับการจัดกระเป๋าไปเรียน เดี๋ยวคลิปหน้าจะมาใส่หนังสือด้วยนะ บ๊ายบาย